โอ้โห เล่นแบบนี้เลยนะทุกวันนี้ นี่คือ การสีข้าวแบบใหม่ครับผม หลายคนอาจจะไม่เคยเห็นฮะ ว้า เอาแบบนี้เลยครับผมใช้รถเกี่ยวสีเลยนะ ทีมงานโชคบุญชู บายช่างเป็ดครับผม บ้านราชบางเลนนครปฐม เอา ได้เหมือนกันนะ โอ้ แม่ ได้ฟางเหมือนกันนะทุกคน โอ้โห ถ่ายคลิปมา จนจะเสร็จฤดูกาลแล้วครับผม มาเจออะไรแบบนี้นี่โอ้โหมันแปลกจริงๆอะ ทีมงาน ช่างเป็ดครับผม โชคบุญชูรถเกี่ยวซิ่งครับ ได้เหมือนกันนะ แม่ จริงๆแล้วนี่สามารถปลดตัว ลูกฟักได้นะครับผม ให้แต่ลูกเกลียวทำงาน ปิดท้ายฤดูกาลครับผม ทีมงานรถเกี่ยวโชคบุญชู วันนี้ก็เลย เอารถเกี่ยวมา นวดข้าวครับ และปัจจุบันนี้รถนวดข้าวนี่ก็เริ่มสูญหายไปแล้วครับผม ถ้าสมัยแต่ก่อนยังพอมีอยู่ให้เห็นกันนะครับ และปัจจุบันนี้นี่รถนวดข้าวนี่ หาไม่มีครับผม บางพื้นที่นี่เป็นนาลอก รถเกี่ยวลงไม่ได้ครับผมต้องใช้ นี่แหละครับ ชาวบ้านมาช่วยกัน เกี่ยวข้าวครับผม แต่ก็โชคดีครับผมยังมี รถเกี่ยวว่างงานอยู่ครับผม ก่อนจะกลับบ้านเอา ใช้มาเป็นรถนวดข้าวครับผมย้อนยุคฮะ โอ้ ดูฟางครับผม <laughs> โอ้แจ๋วเลย ทุกคน สุดจัดเลยฮะ โอ้ เอาแบบนี้เลยนะ ฮะ เอาแบบนี้เลยนะ <laughs> นี่ โอ้ได้ครับผมคล่อง ครับ แบบนี้ก็ได้ข้าวครับผม นี่ต้องใช้ทีมงานอะไรเงี้ยฮะ ช่วยกัน แป๊บเดียวครับ เหลือกี่ไร่ เหลือจะเสร็จยังจบงานยัง จบแล้วนะอ๋อ โอ้ทำให้เรานึกถึง อดีตเลยนะครับผมรถ นวดข้าวสมัยแต่ก่อนนะครับ เอา เรียบร้อย เอาฟางออกก่อนฟางข้างหลังอ่ะ
ไอ้พี่รัฐ ฟางฟางอยู่ข้างหลังเยอะเลย
แม่ได้ฟางเลยทีนี้ เอ้ย ขับโดยน้องบัตร ให้ดมบางเลน เรียบร้อยครับ โอ้ ต้องขอบคุณทีมงานครับผมมาร่วมด้วยช่วยกันครับ เก็บงานสุดท้ายแล้วผมนะฤดูกาลนาปี ฝากกันไปด้วยครับผมทีมงานโชคบุญชูรถเกี่ยวซิ่งครับ เสร็จฤดูกาลแล้วคันนี้ก็ขายนะ ยังไม่สรุปราคาว่าจะขายเท่าไหร่นะรถเกี่ยวใหม่ ใหม่แกะกล่องครับ เอา เอาข้าวใส่ไปเลย เอา โอ้ เข้าไปเป็นลูกเลยอ่ะ เอา เอาเรียบร้อยครับผม <coughs> วันนี้ก็เก็บงานแล้วครับผม เราจะ เป็นงานสุดท้ายของทีมงานครับ สุดจัดจริงครับทีมงานนี้ครับผมนะ เอาขายหนึ่งล้านแปดแสนต่อรอง เดี๋ยวคุยกับช่างเป็ด คันนี้นะ ช่างเป็ดทีเด็ดบ้านราชอำเภอบางเลนนครปฐม เสร็จฤดูกาลแล้วครับผมทีมงาน เดี๋ยวก็เดินทางกลับ นครปฐมนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ เดี๋ยวลาท่านผู้ชมไปก่อนครับผม แล้วเจอกันใหม่ครับ ปีหน้าว่ากันนะ สวัสดีครับ